ลีลาไม่ธรรมดา พระเอกช่อง 3 โชว์ท่ายากเล่นเซิร์ฟ พร้อมโซ้ยบะหมี่กลางทะเล สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากเมื่อพระเอกสุดฮอตอย่างเชมป์ ชนาธิป โชว์ลีลาที่ไม่ธรรมดาเล่นเซิร์ฟและกินบะหมี่ไปด้วย โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า ก็ทั้งหิวทั้งอยากเล่น ผลลัพธ์เลยเป็นแบบในคลิป ผมพายกลับไปเก็บถ้วยกับส้อมทิ้งขยะนะ หลังจากที่โพสต์นี้เผยแพร่ออกไปนั้น ต่างมีคอมเมนต์เข้ามามากมาย สำหรับเชมป์ ชนาธิป เป็นนักแสดงและนายแบบชาวไทย สังกัดสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 เป็นที่รู้จักกันดีในบทไตรทศจากละครเรื่องระเริงไฟ เริ่มเข้าวงการบันเทิงด้วยการเข้าร่วมประกวดโครงการ ยาริส เดอะ พรีเซนต์ 2014 ค้นหาคนที่ใช่ในสไตล์ที่เป็นคุณ ผ่านด่านผู้ประกวดกว่า 6,000 คน จนสามารถคว้าตำแหน่งผู้ชนะเลิศ ได้รับเลือกให้เป็นพรีเซนเตอร์ในภาพยนตร์โฆษณาโตโยต้ายาริส